안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึง jang wonyoung นะครับสมาชิกจากวง ive นั่นเองในตอนนี้นะครับได้มีการพูดถึง jang wonyoung กันจากชาวเนติเซนเกาหลีเกี่ยวกับเรื่องราวการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์สินค้าต่างๆของ jang wonyoung นะครับสำหรับ jang wonyoung นั้นในตอนนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าฮิตมากๆแล้วก็ฮอตมากจริงๆกลายเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์คนใหม่ของวงการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยก็ได้นำเอาเรื่องราวการรับพรีเซนเตอร์เนี่ยของวอนยองมาพูดคุยกันและก็ต่างออกมาชื่นชมนะครับว่าวอนยองเนี่ยเธอเก่งมากๆเลยกับการเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ทั้งๆที่เพิ่งจะเดบิวต์มาแล้วก็อายุเนี่ยยังน้อยอยู่เลยโดยเรื่องราวนี้นะครับชาวเน็ตเนี่ยก็มีการตั้งกระทู้เว็บบอร์ดขึ้นมาในทางของเกาหลีโดยเป็นกระทู้ที่มีข้อความประมาณว่าตอนนี้วอนยองนั้นเธอมีโฆษณาทั้งหมดแล้วกี่ตัวพร้อมกับได้มีการเขียนอธิบายเพิ่มเติมไว้เล็กน้อยนะครับว่าในตอนนี้วอนยองก็เพิ่งจะเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์กีฬากอล์ฟนะครับซึ่งวอนยองนั้นเนี่ยก็เป็น brand ambassador ให้กับเสื้อกอล์ฟหรือว่าแบรนด์เสื้อผ้ากีฬาตีกอล์ฟนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังได้อธิบายเพิ่มเติมเอาไว้ด้วยว่าในเร็วๆนี้เนี่ยวอนยองก็จะประกาศสินค้าขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับว่าวอนยองนั้นจะเป็น muse ให้กับ ฮาร์ปาลิสตีนนะครับซึ่งเป็นแบรนด์คอนแทคเลนส์ชื่อดังเลยของทางเกาหลีนะครับแล้วก็จะเปิดตัวว่าว่าวอนยองนั้นเนี่ยเป็น muse ให้ในเร็วๆนี้นั่นเองชาวเนติเซนเกาหลีและก็แฟนๆหลายๆคนเลยนะครับเข้ามาพูดคุยกันเกี่ยวกับกระทู้นี้ของวอนยองซึ่งก็ถือว่าเป็นกระทู้ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยและก็มีคนออกมาพูดถึงนะครับว่าเธอเนี่ยมีโฆษณาติดต่อเข้ามามากมายและในตอนนี้เนี่ยก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับหลายแบรนด์หลายสินค้าเลยทีเดียวรวมกันแล้วชาวเน็ตบางคนนะครับก็บอกว่าว่าเธอนั้นมีสัญญาพรีเซนเตอร์อยู่ในมือตอนนี้เนี่ยประมาณหกตัวได้แล้วและก็ดูเหมือนว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะมีโฆษณาเพิ่มเติมของวอนยองนะออกมาให้เห็นกันอีกเรื่อยๆนะครับบางคนเนี่ยก็บอกว่าวอนยองนั้นเนี่ยอายุยังน้อยอยู่เลยเธอเพิ่งจะอายุสิบเก้าเองแต่ว่ากลับมีโฆษณาอยู่ในมือเนี่ยมากมายหลายตัวนี่คือความเก่งกาจของวอนยองแฟนๆหลายๆคนเลยนะครับบอกว่าวอนยองนั้นเธอเป็นคนที่สวยแล้วก็มีออร่ามากๆด้วยรูปร่างหน้าตาบุคลิกของวอนยองนั้นมันทำให้น่ามองมากๆเลยดังนั้นเนี่ยไม่แปลกที่ทางแบรนด์นั้นจะสนใจวอนยองเป็นพิเศษบวกกับในตอนนี้นะครับกระแสของวง ive เนี่ยดีซะเหลือเกินมีเพลงฮิตอย่าง lovedive แล้วก็ Eleven นะครับที่ต่อยอดกระแสความปังกันมาได้ดีมากๆและ member รายบุคคลนั้นก็มีการพูดถึงอยู่ตลอดเวลาเลยโดยเฉพาะวอนยองนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง member จาก ive ที่มีคนให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากและเธอนั้นเนี่ยก็มีชื่อเสียงมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยบวกกับกระแสความปังของ ive แล้วก็เพลงทั้งสองเพลงที่ส่งกระแสมากๆนะครับก็ยิ่งทำให้วอนยองเนี่ยน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นนั่นเองนอกจากนั้นนะครับชาวเน็ตเนี่ยก็ยังได้ชื่นชมด้วยว่าวอนยองนั้นเป็นเด็กที่เก่งแล้วก็ขยันมากๆเธออายุเพียงแค่สิบเก้าปีเท่านั้นแต่ว่าเธอเนี่ยทำงานได้อย่างมืออาชีพ ยิ่งกว่าผู้ใหญ่อีกนะครับบางคนก็เปรียบเทียบกับตัวเองไปเลยว่าในตัวเองตอนอายุ สิบเก้าเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่ากับ wonyoung เลยด้วยซ้ำและก็มีแฟนๆนะครับที่พูดถึงวอนยองในงานก่อนหน้านั้นอย่าง inisfree ที่ก่อนที่จะมีการประกาศออกมาว่าว่าวอนยองนั้นจะมาถ่ายแบบหรือว่ามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เนี่ยก็ถูกชาวเนติเซนบางส่วนโจมตีไปไม่น้อยนะครับแต่พอโฆษณาปล่อยออกมาแล้วทั้งรูปภาพและก็คลิปวิดีโอเนี่ยจนถึงในตอนนี้ก็ยังมีกระทู้ให้ถูกพูดถึงแล้วก็ยังคงมีคนให้ความสนใจกับโฆษณาของวอนยองกันเป็นจำนวนมากเพราะว่าวอนยองนั้นเนี่ยทั้งสวยน่ารักสดใสดูเป็นธรรมชาติเข้ากันกับการถ่ายโฆษณาของ inisfree เลยเรียกได้ว่าแฟนๆหลายๆคนเนี่ยชื่นชมวอนยองมากๆและที่สำคัญนั้นนะครับชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยก็มาพูดถึงความสวยความน่ารักแล้วก็มาชื่นชมวอนยองกันอย่างมากมายเลยถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของวอนยองนะครับที่มาจากชาวเนติเซนเกาหลีไม่ได้มีเพียงแค่ดราม่าเท่านั้นหรือว่าชาวเน็ตเนี่ยไม่ได้มีการจับผิดวอนยองกันไปซะหมดนะครับก็ยังมีการออกมาชื่นชมวอนยองนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ชาวเน็ตเนี่ยพูดถึงกันอยู่ในตอนนี้แล้วก็ชื่นชมวอนยองกับความสวยแล้วก็ความเก่งแล้วก็ความปังของวอนยองนะครับกับตำแหน่งเจ้าแม่พรีเซนเตอร์คนใหม่ที่ในตอนนี้เนี่ยโฆษณาเข้าวอนยองรัวมากๆมีงาน ซี เอฟ มากมายของวอนยองนะครับในตอนนี้เนี่ยแฟนๆก็บอกกันเลยว่าโฆษณาที่อยู่ในมือวอนยองนั้นมีแล้วประมาณหกตัวและหลังจากนี้ไปเนี่ยน่าจะมีการเปิดตัวเพิ่มขึ้นมาอีกและที่แน่ๆนะครับแฟนๆก็บอกว่าถ้าหากวอนยองนั้นบรรลุนิติภาวะหรือว่ามีอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปเนี่ยงานพรีเซนเตอร์นั้นวอนยองก็จะสามารถรับได้หลากหลายมากขึ้นกว่านี้และถ้าถึงเวลานั้นถึงในตอนนั้นนะครับวอนยองเนี่ยเธอน่าจะมีโฆษณาติดต่อเข้ามาอีกเพียบจนรับไม่ไหวอย่างแน่นอนสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของวอนยองนะครับมีความรู้สึกมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้บ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยรวมไปถึงมาร่วมแสดงความยินดีให้กับวอนยองนะครับกับตำแหน่งเจ้าแม่พรีเซนเตอร์คนใหม่ที่ชาวเน็ตเกาหลีเนี่ยกำลังพูดถึงแล้วก็กำลังมอบมงให้กับวอนยองกันเลยสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราแล้วก็กดติดตามอมก k-pop ไว้ด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง